ตัวนี้ demo นะครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ กราบ
Naked Dive.
มาแล้วมาแล้ว อะไรคือของจริงจะทำอย่างไรดี คงเป็นเพราะว่ามีสิ่งที่เรียกว่า fake What is reality ไม่มีทางที่จะแยกออกเลย ทุกสิ่งมันเบี้ยวบิดเป็นเหมือนภาพลวงตา A valid information you like to be non fiction ทั้งร้อนทางเยือกเย็นมันทำเอางงมากๆ ความจริงที่มันเข้าใจได้ง่าย บางครั้งมันก็เข้าใจได้ยาก วิ่งวิ่งไปบน highway seek your way Inside no side จะร้องอะไรดีว่ากูจีบหน่อยได้ไหมรู้ไหมว่าฉันชอบโลลี Outside no side มาเล่นตบแปะกันนะตัวเองตบหัวแม่งสักที เอา naked and dive นมน้องเด้งกระจาย